ไม่ดูไม่ได้จริงๆค่ะ เมื่อสองสาวสุดฮอตเจนนี่กับโบวี่อัธมาเปลี่ยนลุคใหม่เป็นทอมบอยมาเท่บุกเข้าอาบอบนวดพร้อมกับสาวอ้นศรีพันธ์ในละครดาวเกี้ยวเดือน ฉากนี้สามสาวเล่นกันสนุกเพราะชอบเปลี่ยนลุคให้แปลกตากันอยู่แล้ว แถมในเรื่องยังเป็นการปลอมตัวเพื่อมาจับตัวหมอนวดสาว ที่หน้าตาเหมือนนางเอกประกายดาว ซึ่งตัวร้ายอย่างยาย่าหญิงจัดฉากถ่ายคลิปออกสื่อจนเสียหายงานนี้สองหนุ่มอ้ำอธิชาติกับก้องกรุณก็แท็กทีมมาช่วยตามหาอย่างเนียนๆด้วย แถมชมสามสาวว่าดูเท่กว่าตัวเองซะอีก แต่จะได้ตัวผู้ร้ายและยาย่าหญิงผู้อยู่เบื้องหลังแผนการนี้หรือเปล่า ต้องไปเชียร์5หนุ่ม เอ้ย2หนุ่มกับ3สาวในละครดาวเกี้ยวเดือน ฉากสำคัญพุธพฤหัสนี้ค่ะ
เดี๋ยวถอดหมวกกันน็อกก่อน โชว์หน่อยโชว์หน่อย
มันก็จะอึดอัดแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันจริง ๆ มันก็โอเคนะ แต่ว่าด้วยความที่อากาศมันค่อนข้างที่จะไม่เขาเรียกว่าไงไม่หมุน
ไม่ถ่ายเท
เวียนใช่ไม่ถ่ายเทค่ะ
ไม่โฟลว์
มันก็เลยรู้สึกปวดหัวนิดนึงค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ได้ติดหนวดนะคะ ก็คือมันทำให้เวลาพูดอ่ะมันเหมือนแบบมันอ้าปากเยอะไม่ได้ หัวเราะก็ไม่ได้พอหัวเราะปุ๊บมันจะหลุดออกมาค่ะ
ก็จริงๆฉากนี้ก็จะเป็นฉากวุ่นวายวุ่นวายน่ารักสักนิดนึงปลอมตัวกันเข้ามาแล้วก็ต้องรอดูว่าจะมีความวุ่นวายขนาดไหนนะครับกับดาวเกี้ยวเดือนนะครับ